ว่าหัดปิดไมค์ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีผู้ที่เข้ามาเบิ่งย้อนหลังเด้อค่ะ มื้อนี้ยายแจ่มมาแต่ขายของไส้กรอก ไส้กรอกคือเก่า หมอลำ หมอลำ มื้อนี้กลับไวแหน่ 5 ทุ่มกว่า บ่แม่นสิเที่ยงคืนอยู่ตินี่ 5 ทุ่มกว่า เอาแฮง มื้ออื่นเช้าตื่น 6 โมง กิบมึงคุยว่ามึงสิไป 6 โมงได้ ฮะ
เป็นหยังสิไปบ่ได้
ก็ไปได้ แม่ลุกขึ้นแม่ก็ไปได้ มึงก็สิลุกได้บ่ มึงสิอาบน้ำจักชั่วโมง
ปกติก็ตื่น 6 โมงแล้ว
ตี 5 ก็แจ้งแล้วเด้ อยู่สวนเนาะ ตี 5 ก็แจ้ง มื้อนี้มาวังม่วงลืมลงหาเก้าอี้ เปลี่ยนเก้าอี้นำเพิ่น เก้าอี้สีเขียวเพิ่นบ่เอาไปแท้ละว่าต้องอยู่เฮียนงาน 0% 1% สวัสดี 1% ค่ะ ไผน้อนอนดึกแท้น้อ 5 ทุ่ม จิบแอร์เบอร์ใดนี่ ฮ้อนหนาว กลับดึกก็อยู่ก้นลึกในซอยเปลี่ยว เปลี่ยวบ่พี่น้อง กลับ